สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมหนุ่มก๊อตแซนสยามนะครับและในวันนี้ได้มีโอกาสเดินทางมาเยี่ยมเยียนพูดคุยกับคุณยาย ทางภาคใต้ นะครับอำเภอคลองท่อมเนาะจังหวัดกระบี่ สวัสดีครับคุณยาย
อำเภอลำทับค่ะ
ที่นี่อำเภอลำทับเนาะ
ค่ะ
อำเภอลำทับจังหวัดกระบี่นะครับ
หมู่สี่ทุ่งไทรทองค่ะ
สวัสดีครับ คุณยายชื่ออะไรครับ
อำนวยแก้วเจือค่ะ
อำนวยคุณยายอำนวย
ค่ะ
คุณยายอำนวยอายุกี่ปีครับ
62ค่ะ
62 ปีอยู่บ้านเลขที่อะไรครับ
180
ทับ หมู่
ไม่ทับค่ะหมู่4
ตำบล
ทุ่งไทรทอง
อำเภอ
ลำทับ
ลำทับ
จังหวัดกระบี่ค่ะ
จังหวัดกระบี่
ค่ะ
นะครับพอดีเมื่อกี้เพิ่งเดินทางไปสัมภาษณ์ที่คลองท่อม
โอ
นะครับผมคิดว่าคลองท่อมมันอยู่ใกล้กันไง
้ ค่ะ
นะครับ คุณยาย อายุกี่ปีแล้วครับ
62ค่ะ
62 ปี คุณยายก่อนหน้านี้ก่อนที่คุณยายจะมาลองกับดื่มกับน้ำมังคุดแซนสยามเนี่ยคุณยายมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอย่างไรครับ
ความดัน
เป็นความดัน
ไขมัน แล้วก็ กรดไหลย้อนค่ะ
ความดันสูงความดันต่ำคุณยาย
ความดันสูงค่ะ
อาการความดันสูงเป็นยังไงครับคุณยาย
อ๋อ เมื่อก่อนมันก็ปวดหัวค่ะ
มันปวดหัว
ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ปวดแล้ว
อาการความดันสูงคือปวดหัว
ค่ะ แล้วตาก็มัว
ตามัวด้วย
ค่ะ
มันเป็นเหมือนกับหน้ามืดหรือเปล่าครับคุณยาย
ไม่มืดค่ะตามันมัว
ไม่มืดนะ
ดูไม่ค่อยชัด
อ๋อไม่ค่อยชัด
ค่ะ
แล้วก็โรคอะไรนะฮะไขมัน
ไขมัน
นี่ อาการปัญหาสุขภาพเป็นยังไงครับคุณยายไขมัน
ตอนนี้ไม่มีอาการอะไรเมื่อก่อนก็มีอาการมึนหัว
มึนหัว
ค่ะ
ไขมันนี่เหมือนกับเลือดวิ่งไม่ทันใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนนี่
แน่นขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาที่คอแล้วก็หายใจไม่ทั่วท้องนะ
ครับ
หายใจก็ถอนใจแบบนี้
อ๋อ <laughs> คือต้องพูดให้เห็นภาพเนาะหายใจแบบ <laughs> ประมาณเนี้ย
<laughs> ค่ะหายใจไม่ตลอดนะ
ครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้คุณยายได้ หันมาดื่มแซนสยามนี่ใครเป็นคนแนะนำคุณยาย
อ๋อฟัง
วิทยุ
ค่ะวิทยุ
ฟังแล้ว ฟังครั้งแรกนี่เกิดการแบบว่าอยากซื้อเลยไหม
คิด อยากซื้ออยากจะซื้อลองกินดูก่อนแล้วก็ไปเอาที่บ้านสุนทร
ครับ
เอามากิน4 ขวดแล้ว
ตอนที่คุณยายเริ่มดื่มขวดแรกนี่ความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงครับคุณยายมีไหม
เข็ดค่ะเข็ดเมื่อยหมดทั้งตัว
อืม เข็ดก็คือเมื่อย
ค่ะเข็ด ปวดไปหมดทั้งตัวแล้ว
ปวดหมดทั้งตัวเลย
ค่ะ
ทรมานไหมคุณยายตอนนั้น
<laughs> ไม่ทรมานหรอก
แต่มันรู้สึกปวด
ค่ะ เมื่อก่อนนะ ไม่ค่อยถ่ายท้องแล้ว
อ๋อดื่มแซนสยามแล้วถ่ายท้องด้วย
กินขวดแรกนั้น ไปถ่ายนะนี่ตอนนี้ก็ถ่ายดีแล้ว
อืม
ค่ะ
ครับ คุณยายรู้สึกยังไงครับเกี่ยวกับ สุขภาพที่คุณยาย
สบายค่ะสบายไม่เข็ดแล้ว หัวก็ไม่มึนไม่ปวดหัวแล้ว
ก่อนหน้านี้คุณยายมีไปหาหมอที่ไหนบ้างหรือเปล่าครับ
โรงพยาบาลลำทับค่ะ
อือฮึเกี่ยวกับสุขภาพที่คุณยายเป็นอยู่นะครับ
ค่ะตรวจทุกเดือน
อืม
หมอนัดไปทุกเดือน
ครับ แล้วที่ดื่มน้ำมังคุดแซนสยามนี่ มันดีขึ้นแล้วคุณยายต้องไปหาหมออีกไหมครับหรือว่าต้องไปเหมือนเดิม
ไปค่ะ
อืม
แต่ ความดันก็ไม่มี ปกติแล้ว
ความดันเป็นปกติแล้ว
ค่ะ
ครับ
ไขมันก็มี100ตอนนี้120
อืม
ก่อน130 135แบบนี้
ไขมันตรงบริเวณไหนครับคุณยาย
ตอนนี้ อ๋อไขมันในเส้นเลือดค่ะ
อ๋อไขมันในเส้นเลือด
ค่ะ
อืม ทีนี้คุณยายดื่มแล้วดีขึ้น
ค่ะสบายตัว
คุณยาย อยากจะบอกต่อเพื่อนบ้านหรือว่าคุณผู้ฟังยังไงครับ
บอกแล้วต้องเอาไปให้ลูกเขยกินลองดูนะ
อ๋อบอกให้ลูกเขยกินด้วย
<laughs> ค่ะเขาปวดนะเขาปว
ลูก เขยเป็นอะไรครับ
ดเส้นไปหาหมอก็บอกว่ากระดูกทับเส้นค่ะ
ครับ
เข็ดตั้งแต่สันหลังลงมาที่เท้าเนาะ
อืม
ลูกเอาไปให้2 ขวดแล้ว
แล้วเป็นไงครับลูกเขย
โอ้ไม่ได้ไปดูทีอ่ะนี่ให้ไปสองวันแล้ว
อืม ครับ
ค่ะบอกให้กินดู2-3 ขวดนะ
ครับ
ถ้ากิน นั้นก็ให้ติดต่อ
อืม
มาบ้านสุนทรไม่ไกล
ครับไม่ไกล
ค่ะ
นะครับ คุณยาย แนะนำชื่อนามสกุลอีกครั้งหนึ่งเอาเป็นภาษาใต้นะคุณยายนะ
นางอำนวยค่ะ
นางอำนวย
นางอำนวยแก้วเจือ
แก้วเจือ
อยู่บ้านเลขที่180
ครับผม
หมู่ 4 ตำบลตุงใส่ทอง
หมู่สี่
อำเภอลำทับ
อำเภอลำทับ
จังหวัดกระบี่ค่ะ
จังหวัดกระบี่
ค่ะ
กระบี่นะไม่ใช่กระบี่
กระบี่
โอเคผมเคยได้ยินที่อื่นเขาเรียกกระบี่ไม่ใช่นะคุณยายนะ
<laughs> ค่ะ
กระบี่ โอเคทางบริษัทแซนสยามก็ขอขอบคุณคุณยายนะครับที่ให้ได้มาสัมภาษณ์ถึงที่บ้านเลยในวันนี้นะครับบ้านคุณยายนี่เย็นสบายมากมีแต่สวนยางเนาะ
ค่ะ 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 <laughs>
นะขอบคุณครับ